ที่ว่าเขาเลิกจ้างเฮาเขาสิได้
ว่าสิเผาปลาบัดนี้เพิ่นเลยเปลี่ยนใจต้มค่ะพี่น้อง
สิได้กี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน
คั่วเรียบร้อยแล้ว ดังไฟอยู่นี่แหละ
ถ้าเป็นนี่รถสมัย
สดลวงลวง
เดี๋ยวก็ตะเปียวกับเขาไปอีก
หอม หอมผักกะแยง
เป็นผุนได้คือเก่าตัวกัน
ดังไฟขึ้นค่ะพี่น้อง
อันนั้นมันประกันว่างงาน
ควนกับควนบัดนี้เพิ่นว่าผู้ให้ควนหนีผู้ดีควนใส่ว่าซั่น
ประกันว่างงานอยู่หม้อง
ควนมาใส่เจ้าของซะแล้ว
หม้องนี้เฮา
เปิดหม้อมา
เป็นหนี้เขายัง
โอ้ต้มปลาใส่บักกอกใส่ผักกะแยงใส่ตะไคร้หอมหินหิน อ้า <laughs> เทใส่เลยเทใส่เลย เอ้า เอ้าพี่น้องแต่แซ่บแต่แซ่บเบิ่งดู พูดน่ะต้มปลาตะเพียนไหมหอมบักกอกหินหินอยู่ ปิดฝาบัดนี้ปิดฝาไว้ปิดฝาไว้ รอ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 ครับรอรอ กระเทียมมาหมดแล้วเตี้ย
บ่ได้เอามาจักเที่ยเลย
บักพริกลุยสวน
บ่ได้ใส่กระเทียม
จับจับบ่โคกนี่
เออ
อ้าวสิ้นปลาแดกซ่อนมาซ่อนมีน้ำตาลบ่เนี่ยเอาน้ำตาลมานำบ่
ใส่ผงเฮโรอีน
มาเด้อพี่น้องกินตำบักฮุงอยู่นะ ชิมเบิ่ง
ใส่ผงชูรสไปใส่เกียร์เติม
ปลาแดกเงียนบ่
อืม
อาอันน้ำกระเทียมดองก็บ่มาสิบ่เข้มคักปานหยังตัว
บัวบัวบ่เข้มว่านใส่ซีซ้อนฮอดจาง
เจ้
เอาก็กระเทียมดองอยู่ในหั่น
เอาซี่ซ้อนซะนะ
ซีซ้อนจาง
ไอ้ว่าสลับ
ปลาแดกนัว
ใส่กระเทียมดองแล้วมันสิมาใส่หยังอีก
ซิมเบิ่งซะก่อน ใส่แต่บักกอกบ่ต้องใส่บักนาว
เอ๋อมันสมซั่นบ่
เออมันก็สมโอ้ยห้วยสมบักกอกเอาจั่งว่า
ว้า
เอาเลย
น้ำ
บ่จำ
ใส่บักเคี้ยๆ
บ่มี ใส่แต่บักกอกจังว่า
โอ้
แซ่บ
สามหน่วยเนาะบักกอกจะเครื่องนึงเนาะมาใส่บ้าน
บ่ได้คือพ่อบักเลนเลย
ซื้อมานี่ล่ะ
ซื้ออยู่เห็นอยู่ในตู้เย็น
กลัวเลย
อีตู้ใส่ไป
อืม
ตู้ก็มีคันสิใส่ต้มปลา
ตำบักหุ่งแบบโบราณ
ต้อง
ตำที่เดียวก็แซ่บเลย
ต้องเขาจะแย่งขึ้นไปตู้หั่น
ตู้มันจะลงน้ำนี่นะ
เป็นลมเด้อ
แก้วมันคักเหรอ
เอาแก้วไปใส่ในต้มปลา ส้มดีไว้แก้ว
สุดยอดตำบักหุ่งใส่บักกอกบ่มีบักเคี้ยๆไหม ตำแบบโบราณ
นี่เด้ผมคิดก็น้ำบักหุ่ง
อืมพวกนั้นไว้เพิ่นจำเอา
แก้ว
นั่นน่ะซ่อนในถุงน่ะซ่อนจ้างตัว
อ้าวเนาะ
กระสร้างกินไปเรื่อยๆ
กินใช่ไหม
เอาย่าง
ไปกินอยู่กูไม่เห็น
กินไปเรื่อยๆ
แซ่บแซ่บแซ่บ
สุดยอดบ่
ว่าเผ็ด
ตำไว้รุ่นนะผู้เฒ่าห้ามกิน
ตำไว้รุ่น
ได้ระบบพักอันนั้น
<laughs>
ถ้าเด็กน้อยกินน้ำ
เอานัวๆไปเลย
เอาไว้ไปตักปลา
ที่น้อย
ผงชูรสซี่ปลาแดกซี่
อันละจำไว้จัดไป
อร่อยถูกใจ
เอาเผ็ดไป
ไม่ต้อง
บักบักกอกกะซี่หน่วย
ช่วยไปใกล้ๆเนี่ยมันเป็นแต่เหี้ย
ป๊าดพี่น้องคุณแม่ ผมมีแต่บักกอกอ้อยต้อยอยู่ว่ามันสวนบักกอกล้วนใส่
อ่าแม่นดุมือ
เออมือไผมือมัน
มาใส่อีกด้วยตอน
มือไผมือมัน
คือว่าใส่ในบักตัว
ต้มปลา
เอาว่ามาซองต้มปลาให้เพิ่นเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้มปลาใส่ผักกะแยง
ต้มปลาค่ะต้มปลา
ใส่ผักกะแยงกับ
ใส่ผักกระแยง
กับบักกอกค่ะ
ก็บักกอกจะแซ่บจะแซ่บพี่น้องมาท่านได้เสียมืออยู่หอม เดี๋ยว ของธรรมชาติอร่อยที่สุด แมงวันกะหลายอยู่ดอกเพราะว่ามันอยู่ทงหน้าเนาะ โอเคทำไมป้าตำบักหุ่งแซ่บพี่น้องแซ่บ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 
นี่ยายเหี่ยนแม่กินแรง
เออ มีน้ำกับหมอน
เอาเทป่ะเนี่ยบุ้ยช็อตนี้
อืม อืม
หอมบักกอก